ปัจจุบันมี Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า แล้วก็ Hyundai Palisade สลับใช้กับภรรยานะครับ
อุ้ย
คือภรรยาเนี่ยใช้
ว้าว
Palisade มา แปด เดือน รู้สึกว่ารถใหญ่
ยึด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  Palisade ใช้มาแปดเดือน แสดงว่าซื้อตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยดิ
ตัว ตัวตัวเก่าหรือเปล่า
มีตัวเดียว
ใช่น่าเปิดตัวเลย
เออ
แสดงว่าซื้อตั้งแต่เปิดตัวเลยนะเนี่ยอ่ะต่อ
เออเออเออ
แกบอกว่าภรรยาใช้แล้วรู้สึกรถคันใหญ่เกินสำหรับขับในเมืองภูเก็ต
อืม
โอ้โหเมืองภูเก็ต
อ่ะแงสิครับ
ตั้งแปด
เลย
เมือง
เดือน
ชอบ
ภูเก็ตตอนนี้นี่บอกเลยรถติด
เลย เลยกลับไปขับ Civic มากกว่านะครับ แต่ผมคิดจะขาย Civic เพราะบริการหลังการขายที่นี่
อ้าว อ้าว
อ้าว เห็นไหม
แล้วซื้อรถไฟฟ้าแทน
อุ้ย
เห็นไหมคน Honda ฟัง
ใช้รับส่งลูกสองคนฝ่ารถติดในเมืองไปโรงเรียนนะครับ
อืม
แล้วก็นอนรอลูกเรียนพิเศษในรถโดยเปิดแอร์ ส่วน Palisade เอาไว้ขับทางไกลงบไม่
อืม
อืม
เกินล้านสองบวกนะฮะ
เออเออเออ
เงินจากการขาย Civic เนี่ยนะฮะคือตอนนี้สนใจ
ครับ
Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ Performance เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก Performance แล้วก็ Ioniq ไฟว์
โอ้โหแต่ละคัน
N-Line รุ่นนี้ไม่ขับ สี่ จึงไว้เป็นตัวเลือกท้ายๆนะครับ อยากได้รถไฟฟ้าที่ขับสนุก อารมณ์คล้าย Civic แต่ยกสูงหน่อย
ครับ
ใส่คาร์ซีทได้ไม่อึดอัด ใส่จักรยานลูกได้ จีนหรือไม่จีนก็ได้นะครับ แนะนำได้ที่น่าสนใจนะฮะ ไม่รีบใช้เพราะภรรยายังขับ Civic อยู่นะครับ
อ่านั่นแหละ
ปลอจากที่ฟังตอนต้นรายการแล้วเลยไม่แน่ใจว่าตัวเลือกจีนนั้นจะดีหรือเปล่า
ครับ เอ่
Zeekr ผมไม่แน่ใจ
อ
ผมยังไม่แน่ใจ เพราะ Zeekr จนป่านนี้ผมยังไม่ได้ขับเลยสักคันเดียว
อืม
เออ
แต่ต้องยอมรับว่า interior Zeekr ดีมาก
อืมอืมอืม
อืม
แค่นั่งเฉยๆก็รู้สึกฟิน
อืม
อืม
ส่วน เอ็ม จี ไอ เอ็ม หก Performance มีคนติดต่อมาว่าจะให้เอาไปลองอยู่ <coughs> เดี๋ยวขอกูว่างก่อนแป๊บหนึ่งแต่ว่า
อ่า
ได้ยินว่า top speed ปาเข้าไป สองร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งฉันบอกตัวว่าฉันฉันเสียว
ฮะ
เออฉันกลัว
อ๋อ
โอ้มันน่าจะล็อกไว้สักหน่อยแต่ว่ามันตัว
ฉันกลัว
ไอ เอ็ม ซิก ตัว performance ไง
เออแล้วก็ Ioniq ห้า N-Line คือถ้ามองมุมเนี้ย ฉันยังเชื่อใจในในความเป็นฮุนไดตรงนี้อยู่ เพราะว่าถ้าคุณซื้อ Palisade มาแสดงว่าคุณไม่น่าจะมีปัญหากับศูนย์ฮุนไดแล้วมั้ง อืม นั่นแหละ
อืมนะฮะ
Ioniq ห้า N-Line ก็น่าจะเป็นสนใจ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนถ้ามันรถใหญ่เกินไปสำหรับคันในเมืองภูเก็ต Ioniq ห้า N-Line นี่รถก็ใหญ่นะ
อืม
รถก็ใหญ่นะ เพราะรถกว้างนะ
เออ
ใช้พอๆ Civic เลยเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใหญ่กว่า Civic ใหญ่กว่า
ไอ เอ็ม หกเอ็ม หก ก็ใหญ่
Civic
ไอ เอ็ม หกใหญ่
อ๋อไอหกไอหกเออโทษที
ไอ เอ็ม หก ก็ใหญ่
ไอ เอ็มหก ใหญ่
อืม
ไอ เอ็ม หก
มันป่องป่องอ่ะ
เออ คือไอ้สามคันนี้
จริงๆสามวันนี้ใหญ่
ใหญ่หมดนะ
ใหญ่กว่า Civic อ่ะทีเนี้ย
เลยไม่กล้าแนะนำ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ เลยเพราะอันนั้นก็ใหญ่อีกโอ้
ใหญ่อันนั้นก็ใหญ่เอ้ยแต่แต่จริงๆ
งบล้านสอง
บี แซดโฟร์ เอ็กซ์ อ่ะมันก็จะเกินมานิดนึงแต่ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละ
แต่ไซส์มันไซส์มันใหญ่หมดพอๆกับพวกนี้หมดเลย
ใหญ่หมดพอๆกัน
ถ้าคุณไม่ติดว่ามันต้องล้าน
เออ
อืม
สองประมาณนั้นนะคุณลดไปสักนิดนึง
คือจริงๆถ้าในเมืองภูเก็ตน่ะมันต้องดูว่ามีข้ามไหมนี่ไหมมันมีข้ามฝั่งหรือเปล่า
ข้ามเขา
อ๋ออ๋ออ่า
คือคือภูเก็ตเนี่ยฝั่งที่แบบการค้าเนี่ยมันอยู่ตะวันออก
ข้ามเขา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งที่เป็นอ่า
อืม
ส่วนภาคใส
โรงโรงโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ที่ฝั่งตะวันตกไอ้
อืม
อ่า
อ่า
พวกหาดท่องเที่ยวอะไรเงี้ยอยู่ฝั่งตะวันตก
ป่า
อ่า
ทีเนี้ยตรงกลางเนี่ยมันเป็นเขาเพราะฉะนั้นไอ้เขาตรงนั้นเนี่ยมันจะมีผลต่อการใช้ชีวิตและคือถ้าขึ้นลงเขาแล้วเจอรถแบบยวบยาบมากๆเนี่ย
ตอง อืม
ไม่ได้เลย
คุณจะขับไม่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 สนุก
อ่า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 
ไม่
นะแล้วมันจะเสียว
แต่ว่าตอนนี้นะสำคัญที่สุดเลยนะ
อ่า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  ครับ
เออ
อีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นสำหรับภูเก็ตความสบายในห้องโดยสารเพราะอะไรไหมภูเก็ตแม่งรถติดหนักกว่ากรุงเทพอีก
ติดติดโคตรโคตรอ่ะ
ใช่
ติดโดยเฉพาะแบบเวลาข้ามฝั่งมาที่ฝั่งหนามบินเนี่ยจะโอ้โหวุ่นวายแล้วไซส์มันเท่ากันหมดปัญหาคือตอนนี้พี่จิมยังไม่ได้ลอง
อืม อืม
ไอ เอ็ม ซิก
อืม
กับ เจ็ด เอ็กซ์
ใช่
เอ
เออมันก็เลยแบบ
ตอบ
อ
พูดยากว่าแบบว่าพอเวลาแบบอยู่บนเขาหรือว่าการขับขี่ใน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 ภาพรวมมันจะเป็นยังไงไง
ไม่ได้ตอบไม่ได้เต็มปาก แต่ Ioniq ห้าเนี่ยเราขับมาแล้ว
อื ม
ใช
ไม่แต่ทีนี้ปัญหาของ
่
Ioniq ห้า อย่างหนึ่งคือพวงมาลัยมันจะเบาและยานแต่ระยะหมุนเลี้ยวครั้งแรกมันจะดูเหมือนไว
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืม
มันระยะระยะแรกมันไว
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วมันมีความยานแบบ Toyota Crown สมัยก่อนอยู่นิดนึง
ใช่
คำถามคือเขาต้องการรถที่ขับสนุก ซึ่งถามว่าจริงๆ Ioniq ห้า เอ็น ขับสนุกไหม มันไม่เชิงสนุกอะ่ะ
ไม่ไม่สนุก
มันเป็น Comfort Drive มากกว่า
ไม่สนุก
บี วาย ดี เราก็คงไม่ เพราะ บี วาย ดี ช่วงล่างก็ไม่ได้ดีอะไร แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ จีลี่ไม่ใช่จีลี่นุ่ม นิ่มไปเลยช่วงล่างก็ไม่ได้อีก คือพอเป็นรถไฟฟ้าจีนี่นึกภาพยากมากเลย เพราะว่ามันมันมันนิ่มไปหมดเลย หรือจะรอปลายปีไหมล่ะ มาด้า หก อี เพราะตัวแทนภาคใต้มาด้าดีอยู่
แต่เขาอยากได้รถนี่ไหมยกสูงไหม
ไม่รู้อะ
อืมเขาบอกว่าอยากได้รถสูง
เนี่ยอยากได้ทรงไคสวิกแต่ยกสูงหน่อย
แต่รับส่ง เธอ ยกสูงหน่อยเหรอ
แล้วใส่คาร์ซีทใส่จักรยานได้
มาด้า หก อี มันใส่คาร์ซีทได้แต่มันใส่จักรยานมันไม่ได้ เพราะฉะนั้น อี หก อี ก็ต้องตัดเอ็นเจ็ด
คือคือคิวอ่ะ
ก็ต้อง Honda อี เอ็น สอง เหรอ
ไอคิวอ่ะมันบอก เจ็ด เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเป็นตัว performance เนี่ยมันเป็นโช้คไฟฟ้าแล้วมันปรับง่าย
แต่โช้คไฟฟ้าเสียแพงนะ
แต่ถ้าเสียแพงอ่ะมันต้องแลกกันส่วน ไอ เอ็ม หก อ่ะช่วงล่างมันกระชับกว่า Ioniq ห้า
อืม
คือกองเนี้ยมันต้องดูเลยว่ารถติดเฉยๆมันไปได้หมดแหละทุกคันแล้วก็ไปลุ้นเรื่องของศูนย์บริการซึ่งเราไม่รู้เลยว่าทั้ง Zeekr ทั้ง เอ็ม จี อ่ะในภูเก็ตเป็นยังไง
ที่นู่นเป็นยังไง
เออ
นี่ไงเด
ตอบ ตอบยาก
เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้เป็นเป็น choice ที่ยาก คือพอพอคุณเอาโจทย์นี้มาเนี่ยมันมันยากเลย
ยากยาก
แต่บอกไว้ก่อนอ่ะคือถ้าถ้าให้แค่สามคันนี้ผมไป Ioniq ห้า เอ็น แต่ว่า Ioniq ห้า เอ็น ขับไม่ได้สนุกขนาดนั้นมันจะขับแบบสบายๆ
หรือถ้าถ้าเป็นไม่ได้ถ้าจะรอพี่จิม test Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ หรือ ไอ เอ็ม ซิก ก่อนอ่ะถ้ารอได้ก็รอก่อน